สวัสดีค่ะ เช้าวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน พศ 2568 เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
เช้านี้เรามาเจอกันที่วัดบ้านค่าย ต่อหน้าพระพักตร์ของ พระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ขอบารมีท่าน ปกปักรักษาแผ่นดินไทย ชาติไทย คนไทย ทหารไทย ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายจากผู้ที่รุกราน แล้วก็วันนี้เราก็มาทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ทหารกล้า ที่เสียชีวิต ในการรบวันที่ 24 กรกฎาคมถึง 28 กรกฎาคมนะคะ ก็ขอให้ฟ้าเปิดดินเปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รับรู้รับทราบถึงคุณงามความดี ของประเทศไทยนะคะ ที่มีมา เดี๋ยวเราเข้าไปในศาลากันค่ะ
ถ้าได้ลูกดี พยายามมาเยี่ยม พยายามมาดูแล ให้อาหาร ให้เสื้อผ้า ก็ถือว่าเป็น โชคดีของพ่อแม่เปรียบเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง ที่ได้ลูกดี เพราะว่าลูกหวงแหน
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณตายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณตายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณตายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคั จฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเรนะสุขติยันติ
สาธุ
สิเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สิเรนะนิพพุติยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามาภันเตขอกราบพระ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธภาพระพุทธ อิมานิสุปา พยัญชนะ สัมปันนังสาลีนังโภชนังอุทกังวรังพุทธัสสะ ปูเช มะ ต่อไปถวายพระสงฆ์ อิมานิ มายังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมา นิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งบริวารเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหารกับทั้งบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ให้ผ่องใส เรามาดูสติเรา ความรู้ เรียกสัมปชัญญะ รู้ตัวในการกระทำ เอาสติมาระลึกถึงสิ่งที่เราทำ ดูลมหายใจเข้า ลมหายใจออกของเรา ก่อนที่จะรับอนุโมทนาเป็นภาษาบาลีจากพระภิกษุสงฆ์ เราก็มาดูอาการความเป็นจริง อาการที่เกิดขึ้นจริงๆในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นลมหายใจเข้า สิ่งที่เรารับรู้ เมื่อเราหลับตาลง ทุกสิ่งทุกอย่าง สติมันจะไปจับ ไม่ว่าจะเป็นเสียง ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความฟุ้งซ่าน คิดถึงอนาคต คิดถึงอดีต สัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้ทุกข์ ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นชราพุชะ ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมารับ ส่วนบุญส่วนกุศล ให้ถ้วนทั่ว ทุกตัวสัตว์เทอญ ต่อไปเตรียมกรวดน้ำนะ ใครมีที่กรวดน้ำ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะธามณิโชติ ระโส ยะธา วิวัชชันตุสั พะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏอันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอากาสิเม อากาสิเมญาติเมตาสหาจะเมเปตานะ ทักขิณังทัชชาปุเพ กตมนุสรังนะหิรุณังวาโสโก วายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัฏฐายะเอวังติทันติยะตโยอายัญจะโค ทักขิณาทินนาสังฆัมหิสุปฏิทิตาทีกรันตังหิตายาสถานะโส อุปกาปฏิโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปุชฌาจะกตาอุลาลาภรัญจะภิกขุนามโนปฏินันตุมเหหิปุญญาปัสสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติ ภวันตุเต
แล้วก็เชิญทุกท่าน